สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดจุกเฌอนะคะ วันนี้เราก็จะมีการแก้บนโดยการจุดประทัดทั้งหมด
3 ล้านนัด
ถือว่าเป็นงานแก้บนที่ยิ่งใหญ่มากวัดจุกเฌอเนี่ยก็ถือว่าเป็น1ใน5วัดของจังหวัด
ยิ่งใหญ่มาก
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทราถ้าเกิดใครมาเที่ยวฉะเชิงเทรานะคะ ก็ต้องมาวัดนี้มากราบหลวงพ่อช้าง
ช้าง
แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณท้าวรุ่งเรืองกับท้าวร่ำรวยด้วยนะคะ
รบกวนนะครับ ท่านที่จอดรถไว้ได้เลยแอบที่จอดรถด้วยนะครับ เพราะเป็นบนไหลทางนะครับหรือช่วงริมน้ำ
จุดประทัดกัน
วันนี้เขาจะมีการจุดประทัดแก้บนจำนวนยังต่ำมี3 ล้านกว่านัด วันนี้ก็เอาประทัดมา
พี่เอามาปะ
เอามา
เอามาเท่าไหร่
55,500 นัด
ที่ร่วมเหรอ
ร่วม
ทำไมต้องเป็นเลข5
ไปที่สุดทางฝั่งนู้นนะครับ
เราทำงานเกี่ยวกับพวกขายขำต้อง 5 5 5 5 5 5
อ๋อ
ครั้งล่าสุดการบูชาในช่วงเย็นไม่เป็นไรนะครับ
เขาต้องกิ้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 งของพี่อะพังแล้ว นี่เขาต้องทำแบบนี้พี่เสียเนี่ย
ก็ยกกล้องใหม่ค่อยทำไง กล้องนี้อย่างนี้ไปก่อน
<laughs> ของพี่เสียฝีมือพี่เสียเละมากดู
แม่งเอ้ยถ่ายเป็นหลักฐานนะ55,500 นัดจุดเลยไหม
เดี๋ยวให้พรุ่งนี้ดิแล้วมึงจะไปมั่วกับของเขาทำไมอ่ะ
แล้วจุดก่อนไงได้ไม่ต้องมั่ว
จุดก่อนเลยก็ได้ตรงเนี้ยตรงไหนดีลูก ตรงมันมีถังอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวจุดของเราเลยเดี๋ยวกั้นรถก่อน
เจ๊จุดยัง จุดเลยนะ
เอาดู
นับ 1นับ 2นับ 3โอเค จุดแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินอะไร
ไป
นี่เหรอ
พี่โชคดีนะไม่งั้นโดนประทัดไปแล้วเนี่ย
โอ้โห เหี้ยนึกว่าใครบีบไข่เหาไข่เหาป่ะเมื่อกี้
เนี่ยพี่เขาหนีเลยพี่คนนี้จำได้พี่หนีเลย
หลวงพ่อช้างบอกว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่จะให้จุดประทัดเพราะว่ามันแบบว่าเป็นเกิดมลพิษจะแก้บนแก้อะไรก็
พี่
มาช่วยกัน
อาจจะแก้แบบอื่นแทนนะคะที่วัดเนี่ยยังให้แก้บนด้วยวิธีการจุดประทัดได้ถึงแค่สิ้นปี แล้วก็งานเนี้ยเป็นงานใหญ่
เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้ยังไงอยากจะจุดต่อหน้าหลวงพ่อ
ก็เอามาแล้วเมื่อกี้จุดแล้วมีอีกเหรอ
โอ้ยไม่ต้องห่วง
ระวังลูกศิษย์หลวงพ่อถีบหน้าเอานะ
มันหลายหมื่นนัดนี่เจ๊
ไปไกลๆ
เราต้องหนีมังนี้เพราะนู้นเราทำขาดไปแล้วไง
เงียบเลย
ท่านเท้าบอกมึงบอก
กูรู้นะมึงหลอกใช้มาอ้างท่านเท้า
โห บุญเพียบเลยงานเนี้ย
ครับแล้ววันนี้นะฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นที่มี
Guinness Book World Record
จิตศรัทธานะครับของท้าวเวสสุวรรณลูกของหลวงพ่อช้าง
ก็จะได้จดบันทึกว่ามีการจุดประทัด
ที่นำประทัดมาจุด
ที่ เยอะที่สุดใน
นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเยอะ
โลก ประทัดนัดแรกดังปุ๊บผมจะวิ่งฝ่ากลางวงประทัดปัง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 
3 คนนะครับ อยู่ตรง 2นะครับนับหนึ่งนะครับอยู่ไปริมน้ำใช่ไหมบูม้
โอ
เดี๋ยวค่อยดู
จุดขอพรแล้วนะคะขอพรร่วมกันได้นะคะ
ใครทำใครก็ได้ดี
อ้าวอธิษฐานจิตไงคะเขาเรียกว่าอธิษฐานจิต
ไม่เบื่อเขาทำไมแล้ว
บางคนนอนติดเตียงก็อยากจะขอพรท่านก็เผื่อกันไป
แล้วใครที่มาไม่ได้
ก็เยอะแยะไปก็มาไม่ถูกก็มี
ใครล่ะ
เหมือนบางคนไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้วไม่มีตังค์ให้เขาเนี่ยมาไม่ได้ใครอ่ะที่เติมน้ำมันแล้วไม่มีตังค์ให้เขาอ่ะใครอ่ะ
วันนี้ In the Book World Record
กูคุยเรื่องน้ำมันใครเติมแล้วไม่ได้ตังค์เขาอ่ะใคร
ประทัดนี่อย่าไปจุดใกล้น้ำมัน
คุยเรื่องเติมน้ำมัน
ก็เนี่ยเติมน้ำมันแล้วจะมาจุดประทัดนี่ไม่ได้เพราะมันไฟเดี๋ยวมันจะไหม้ไอเด็ดมุก World Record 4 ล้านนัดเนี่ย
40 บาทที่มึงติดเขาไว้อ่ะ
4 ล้านนัดประทัดเนี่ย4 ล้านนัด
กลัวไหม
ไม่กลัว
เป็นโรคหัวใจนะ
เรารู้ตัวว่าเขาจะจุด
ตึ้ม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 ไปในหัวใจ
มันไม่ใช่พลุจะได้ปุ้งปุ้งทีละดอกนี่มันปับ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 
โอ้โหยิ่งกว่าพลุอีก
ถามมันจะมันอยู่ไหนให้
พี่เสียอยู่ไหนอยู่ไหน
ขึ้นมานี่ดิ
อ๋อนู่นเหรออ๋อพี่เสียไปจุดนี่มีไฟแช็กด้วยนี่พี่ใส่เครื่องแบบด้วยเหรออย่าเพิ่งจุดนะเขายังไม่ให้จุดนะ พอเขาจุดปุ๊บเขาวิ่งสวนมาเลย
วิ่งสวนหรือวิ่งย้อน วิ่งมาหากล้องนะเห็นกูปะเนี่ยกูโบกมือหย่อยๆเนี่ย
ไหนโชว์หน้าทีดิเผื่อจะได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย โอเค
นะครับเดี๋ยวรอสัญญาณจากอาจารย์ก่อนผมจะเริ่มนับถอยหลังให้นะครับผม3 2 1
เดินอยู่ไม่ได้กวาดเศษประทัดนะ หาใบแดงๆอยู่นี่นะหาใบแดงๆอยู่นี่นะ วิธีการลุ้นไม่ยาก ป๊าบนี่ ป๊าบป๊าบป๊าบ อุ้ยสามแถว <laughs> ไอตัวขาวขาวสามแถวกับขาว หายไปหายไป มา
สูงเป็นไพ่เลย
ขึ้นเรากระทันหันนึกจะนอนนี่ก็นอนนี่เลยก็เลยไม่ได้เปลี่ยนชุดแต่อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าทุกอย่างหมดแล้ว ซักกางเกงในด้วย
ลาหลวงพ่อร้องเพลงคำวอนก่อนลาก่อนจะลา ควันตาพี่ขอลาก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
แต่สีไอ้เด็กนาง เห็นใจพี่ละบางสาวไทยหากแม่ได้เจ้ามาเป็นคู่ขวัญใจ อยากจะพาลือไปเก็บผักบุ้งไฟแรง ว่าไอ้นา อย่ารักลือนาหมวย
แต้วจ้า เห็นใจ
อ้าว
โอ้
ชีวิตคิดชะไหน
พระอาจารย์ออสวัดหูช้างเขาเคยดูดวงเอาไว้ว่าให้ยกบูมอ่ะให้เป็นลูกพระก็เลือกเป็นยกให้หลวงพ่อโสธรพระอาจารย์ออสบอกอ่ะเมื่อตอนอายุ17 ตอนนี้อายุ28แล้วเนี่ยเพิ่งมาทำพิธียก
หลวงพ่อโสธร ใช่ 10 ปีผ่านไป
ต้องวางให้เป็นที่ไม่วันก่อนมา3คู่
หายเหรอ
นี่เอาเข้ามา
ชำระหนี้จบ
อึดอัดเหมือนโดนกดไว้ไปไหนไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่รู้
ขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่า ทำผิดพลาดอะไรเปล่าถอดรองเท้าผิดที่อะไรเปล่า
ไม่ผิดที่หรอกเหมือนแม่งโดนกดทับไว้ไปไหนไม่ได้เลย
แต่ก็นี่ไง
แม่งมีความรู้สึกเหมือนโดนเหยียบกดทับยังไงไม่รู้
โอ้ กูหวังดีที่ไว้ข้างบนเนี่ยกลัวของมึงหายของกูได้หายก่อน ถ้าคนมันจะขโมยก็ขโมยคู่บนก่อนใช่ป่ะของเขาก็ยังอยู่เนี่ยหวังดีไม่ได้
เออคูมาด้วย ไม่ใช่
เอาแวะเดินตลาดเดี๋ยวนะคะพอดีว่าพี่เสียเขาอยากซื้อของ
นะ
ใบกระท่อมเสียปัญหาตั้งแต่เช้าหาไม่ได้หงุดหงิด ขับรถก็กระตุกไปกระตุกมาไม่ได้แดกใบกระท่อมไง
อ๋อไม่ได้เป็นเพราะน้ำมันเหรอ
ดันโดนไปวัดสมานก็ไม่มีใบกระท่อม
เขาจะซื้อมาปลูกเหรอ
เราจะซื้อมาแดกนี่แหละ
เย้สวัสดีค่ะ
มีใบกระท่อมขายป่ะครับ
โอ้ย
เจ๊ กูอยากไปวัดสมานน่ะ
ฮะ
อยากไปวัดสมาน
ไม่ไปไม่ไปร้อน
เอ้าไปวัดสมานอีกวัดเดียวไม่ได้เหรอจะได้ครบ3วัด
กระท่อมของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ